ที่เราไปเก็บมาครับทุกคน พร้อมจะทำแล้วนะครับ น่ากินมากนะครับผม สวัสดีครับทุกคน คอนพาแอ่วนะครับทุกคนวันนี้นะฮะ นะผมอยู่ที่ห้างไม่ใต้โฮมสเตย์นะครับผมนะฮะก็จะพาทุกคนนะฮะมาดูบรรยากาศช่วง ข้าวหน้าเหลืองนะฮะนาขั้นบันไดที่นี่นะครับทุกคนนะฮะก็ วันนี้วันอาทิตย์นะครับวันหยุดนะครับทุกคนนะฮะ นะก็ชวนน้องที่อยู่ที่บ้านนะครับผมนะฮะมาทำส้มตำกินกันนะครับผมทุกคนนะฮะแล้วก็พร้อมกับดูบรรยากาศนะฮะนาขั้นบันไดที่นี่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับทุกคนนะฮะครับผม เดี๋ยวเราทักทายน้องเขาก่อนนะครับทุกคนนะฮะ สวัสดีครับน้องเรล่า ชื่ออะไรนะ
พิชยา
น้องพิชยานะครับทุกคนนะฮะ นี่สาวหากไม่ใต้ทุกคนน่ารักไหมครับ นี่จะเป็น แม่ครัวของเรานะครับวันนี้นะ อากาศเย็นเนาะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาทำ วิวสวยมากชอบไหมครับนี่
โอเคชอบ
สาวกรุงหลงดอยนะฮะทุกคน
ไม่
เดี๋ยวเรามาทำอะไรกินกันส้มตำดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมาทำส้มตำกินกันนะทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะละกอกันนะฮะ นี่ทุกคนมะละกอลูกดกมาก เยอะมากเลยนะครับนี่ นี่นะ เราจะเก็บสัก หนึ่งลูกนะฮะ นี่นะฮะได้แล้วนะครับผม เรามาทำส้มตำกันทุกคนนะฮะ ทุกคนครับผมเดี๋ยวเรามาทำส้มตำนะครับดูอุปกรณ์เราจะหาแถวนี้นะฮะ เมื่อกี้ก็ทำส้มตำกับ ยำ ตำแตงนะฮะทุกคนแต่ตำแตงแบบบ้านๆนะครับทุกคนนะฮะเราใช้ผักอีหลึงนะฮะนี่ฮะ ผักอีหลึงของเราทุกคนนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะเก็บผักอีหลึงนะครับนี่นะ เดี๋ยวแตงนะฮะเราก็จะเก็บแถวนี้นะทุกคนนะไปดูว่ามีไหมครับนี่นะฮะ นี่ทุกคน นี่นะ แตงกวาดอยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำ ยำ แตงกวานะทุกคนนะ ทุกอย่างนะ ไม่ใช่ทุกอย่างนะฮะส่วนมากเราจะเก็บจากสวนนะทุกคนนี่ ถั่วฝักยาวครับ สวยมากทุกคนนี่เราจะทำ เก็บไปทำส้มตำกินนะฮะ นี่ครับทุกคน อันนี้ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วครับทุกคนอันนี้อะไรนะครับ ลืมไปแล้วนะฮะ บวบหรือเปล่าครับ นี่นะ แล้วก็พริกก็เราจะใช้พริกสดๆเลยนะครับทุกคนนี่นะฮะ เก็บพริกสดๆจากสวนนะฮะ นี่ที่เราไปเก็บมาครับทุกคน ที่เราใช้ทำส้มตำนะครับแล้วพร้อมจะทำแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะ ใส่เอามา เอาช้อนมาเลยพี่ นี่มีแต่ โอ้ย
น่ากินมากนะฮะ
น่ากินมาก
ดูหน้าคนตำก่อน
หน้าคนก็น่ากิน
หน้าคนก็น่ากินนะครับผม นี่นะฮะ ตอนนี้
นี
พร้อม่จะปรุงแล้วนะทุกคนนี่นะ นี่ส้มตำ ส้มตำนะฮะ
เอางาต้องดอนใช่ไหม
นี่เราจะกินส้มตำท่ามกลางวิวทุ่งนานะฮะ เรามาตำกันแล้วนะฮะทุกคนนะฮะ ส้มตำของน้องพิชยา
หน้าตา
น่ากินมากนะฮะ
ส้มตำบานๆแต่อร่อย
ชิมหรือยังชิมหรือยังรสชาติเป็นไงบ้าง
อืม พี่ชิมเหรอ
นะ ชิมเลยชิมเลย
พี่ชิม ไม่มีช้อน ได้แล้วมั้ง
อันนี้คืออะไรครับ นะ
ยำแตงหรือเปล่า
ยำแตงนะทุกคนยำแตงดอยนะฮะ นี่ต้องมากิน่
นี
โอ้ยใส่ผักอีหลึง
แล้วก็
นี่จะเป็นยำนะฮะ คล้ายๆส้มตำนะฮะ คล้ายๆตำแตงแต่ไม่ใช่นะ ชิ้นจะใหญ่กว่านะครับ ทุกคนครับตอนนี้ส้มตำของเราเสร็จแล้วนะฮะ กับน้องสาว พิชยานะชื่ออะไรนะอีกทีนึง
พิชยา
พิชยานะฮะสาวแม่แจ่มนะฮะทุกคน
ไม่จริง
หลงทางนะฮะ เดี๋ยวชิมให้หน่อยครับ นี่ส้มตำนะฮะ อร่อยไหม
อร่อย
มีส้มตำกับตำแตงนะทุกคนไม่ใช่ยำแตงนะฮะ เป็นไงรสชาติ
อืม อร่อย
กับบรรยากาศดีๆที่นี่นะทุกคนนะฮะ ครับเดี๋ยว มากินส้มตำกับน้องพิชยานะฮะแล้วก็ ตำแตงนะฮะ ยังไม่ได้ชิมนะฮะ ลองดูว่าฝีมือน้องจะเป็นยังไงนะฮะ
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้หรือว่าอร่อยดูก่อนฮะ
ใช่ไหม
ยกนิ้วให้เลยครับทุกคน พอดีมาก ไม่ค่อยเผ็ดหรอก คือรสชาติพอดีครับ ไม่เผ็ดมากปกติก็ไม่ค่อยกินเผ็ดมากนะครับ แต่ว่าทำ พอดีนะฮะทุกคน อร่อย อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวชิม ยำแตงนะฮะ นี่ ยำแตงก็อร่อยนะ เดี๋ยวขอนั่งกินแล้วก็ ชมบรรยากาศดีๆที่นี่นะครับทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเราเจอกันใน EP ต่อไปครับผมกับคอนพาแอ่วครับทุกคนขอบคุณครับ